ไม่ใช่ตัวใหม่
สวนสำราญ วิ่งผ่านแล้วกรีด ทำไมตีทิ้งสองตัวมันถลายได้ขนาดนั้นวะน่ะ พี่มิ้งอยู่ซ้ายบนพี่เอกอยู่ล่างกลางพี่มิ้งช่วยได้นะ
มันมาหากูอีก ล้มหลอง เพื่อนกับเพื่อนล้มอ่ะได้เยอะพี่ช่วยให้มิงกี้ ปั่นเลย เดี๋ยวลากลงล่างให้ ไปไหนไม่ได้มันโล่ง มัน add-on อะไรวะมันมันเป็นบิงแล้วตัวมันถลายออกไปข้างหน้าวะ
ใช่ไหมใช่ปะใช่ปะ <laughs> นั่นแหละแบงค์ค่าสองช็อตเลยอะ คอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดู
ไปเลยแบงค์พี่ ปั่นเลย
เห็นไหมตัวไหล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 นิดนึง <laughs> อุ้ยหืมกดไม่ทัน เห็น เห็นนะน่ะทำเป็นไม่เห็น ดึงได้ดึงได้
อะไรมึงจะเอาตัวถลายมาตีอย่างเดียวเลยบ้าเปล่าวะ อยู่กับพี่นะ ลากมาบนเลย
เครื่องพี่เอกเท่าไหร่
ทำไมตัวมันถึงถลายมาตีวะไอ้เหี้ยกูงงว่ะมัน add-on อะไรวะ ไอ้สัตว์
<laughs>
คือช็อตมันบิงหาเราอ่ะมันนึงไม่ถึงตัวนะเว้ยผมบอกให้
ตัวมันหลืนตัวมันหลืน ไอ้มอนนี่ เฮ้ย เฮ้ยเอาพี่เอกเหรอ
เนี่ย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 
ตัวลื่น
เนี่ย
ตัวลื่นตัวลื่น เอา
ทำไมตัวมันถึงลื่นมาแบบนี้ คือวิ่งแต่ละทีไม่ถึงตัวเลยสักดอกผมบอกให้แต่ตัวมันไหลมาตีโดนแค่นั้นเอง
อุ้ย โอ้โห โอ้โหพ่อหนุ่มก็เกินไปไหมอ่ะ โอ้โห เอ้าบิงติดอีกไอ้หมอนี่ แอดออนบ้านไหนนี่
ยี่เนียนไว้
Sir
เฮีย ไอ้เหี้ยบิงไม่ได้แบบถึงตัวแล้วป๊อกป๊อกไม่ใช่นะมันบิงไม่ถึงแต่ตัวมันถลายมาตีเรา ระยะการบิงเพิ่มขึ้นการบิงผ่านผู้รอดชีวิตแล้วแล้วมึงถลายได้ยังไงก่อนไอ้ควายไหน แบบนี้ถ้าเจอตัวใหม่อะเล่นยากนะทุกคนบอกให้
โอเค
ว่านะ
อุ้ยโอ้
What the fuck?
นี่แหละ ไม่เห็นหรอกว้าย ว้าว
ปั่นเสร็จแล้วเครื่องล็อก
บัตรลัดมันขึ้นอ่ะ เออเอาล้มไม้แน่เลยเอ้ยไม่ล้มอ่ะ
คนมา
ครับ ต้องมีคนแก้ลูกบิดแล้วนะ อ้าวไม่เห็นพี่เอกเฉยเลย ไม้แมทเทพพับไปแล้วนะพี่เอก
โอเค ไอ้เหี้ยยัดไม้เลย
มันตียัดเข้ามาในไม้เลยอ่ะตัวเนี้ย อ้าวพี่มิกอ้าวแล้วพี่แบ็คเก็บแกะได้ไปแล้วพี่มิกแย่ละ วางไม่ได้ด้วยนะประเด็น ติดไม่รู้ตัว
เล่นไม้วัว ล่างลงมาเล่นล่างกลาง
เฮ้ยมากำไฟฉาย นี่กาดส่องกันหูตาแตกเลยพี่
ล้มไว้ละ
ไม่ได้
ส่องมาเลยเออเอาเลยนะ วิ่งออกซ้ายมาได้นะ ไปเลยไปเลย
กลับป่ะ กลับ เฮ้ยลูกบิดไม่มีคนถอน พี่มิลูกบิดไม่มีคนถอน ไปทางขวาแล้วป่ะ
เดี๋ยวมานี่แล้ว มีลุกมีแทงอยู่ ปั่นไปเลยนะปั่นไปเลย
เครื่องซ้ายล่างใกล้เสร็จ
เฮ้ยมันจุดโทเทมเหรอ
เออปั่นเนิร์ดอยู่
อ๋อไม่ได้จุดโทเทมไอ้นี่นี่หว่าของเล่น
ไอเออใช่ ไปไหนเราไม่รู้ไม่เห็น เพราะว่าแบงค์ติดไม่รู้ตัว เฮ้ยตามอยู่ ไปเอาแวะประตูเฉยเลย
แบงค์อยู่ไว้พี่หน่อยวิ่งมาเลย จะเสร็จ มานะ
มา Holy shit ต้องกลับ โอ้โหไม่ทันแน่เลย
ต้องวนกลับมา พี่บล็อกได้
ประตูเสร็จยังไว้ตรงเนี้ยหรือไม่มีคนเปิด
ยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิด อ่าในเดี๋ยวแบงค์ล้มให้ก็ได้ เฮ้ย สายหน้าด้วย <laughs> เข้าสายหน้าใส่ด้วยอ่ะ ไข่วะน่ะ
อ่านบอกวะเนี่ยอ่านดิ
นัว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 
พี่เอา
We will make it ใครใส่ใครใส่วีวิวมาด้วยเนี่ย
ถ้าเขาไม่เปิดประตูมีคนตายนะเนี่ยทุกคน
โหไม่ออกด่านนี้นานมาก
ไม่ใช่ตัวใหม่
ซีเจียน
ดีเทียนนี่หว่า
บ้านล็อกขวาบนล็อก
มาพี่บ้านใหญ่ ลากลงมาบ้านฟ้าให้
เดี๋ยวแบงค์จะไปปั่นในซอยลึก อุ้ยกระต่าย กระตุย น้องกระตุยสีฟ้า อ้าว my god ไปไหนวะ
บ้านฟ้า ตัวพี่ล่างลึก
แบงค์ดึงแบงค์ดึง ทำไมทรงองค์เหมือนเพื่อนโจ๊กไม่เป็นเลยวะ
อุ้ยยัดเลยเหรอ ทิ้ง
เอ้าเพื่อนไม่ฮิวหน่อยเหรอ มานี่ โหไม่ทันว่ะพี่มิก ไม่รู้ว่าลบมา
แล้วเพื่อนก็วิ่งไปจะให้เขาจิ้มเหรอ อะไรแบงค์มันจิ้มแน่
What the fuck?
เฮ้ย ข้ามหน้าต่างกั้นไว้เฉยเลยแบงค์ไปดึง
กลับแล้ว
กลับมา ไปหาพี่เอก
ตันตัน ไม้แตกปะวะ นั่นไงไอ้เหี้ย ไม่น่ารอเลย โง่จริงด้วยไอ้เหี้ยเวลาเจอรีเจนแล้วเล่นอย่างเงี้ย
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
หนึ่งวีสี่วีสิบหกไอ้สัตว์มึงยังกากอยู่เลย วนมาวนมาวนมา โดดนะโดดไปโดด มาดิไม้แตกเหรอ ไม้แตกเหรอ
แบงค์ปั่นอยู่ขวาบนนะพี่มิงกี้
เอาทิ้ง
อ่ะ
เฉียดแม่
เบสเมนต์ ขวาบนหกสิบ
เดินไปเข้าไปขวาบนนะ
ดี ชื่อบูน น่าจะ อยู่ไหนวะนะ โมลิ แบงค์กำลังวิ่งเข้าเอ้า ลงไฟ ลงไฟไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอ้าปั่นไฟสบายใจเฉิบเลยเพื่อน เพื่อนฮัลโหล แตะ อะไรวะ
โง่ ตั้งลึกเก้าเก้า
อ้าวจิ้มพลาดสวยเลย เปิดสายกลางให้อยู่
เฮ้ยไอ้เชี่ยโดนด้วยเหรอวะ
เปิด skill อ้าวอ้าวมิเคล่าล้มนะอ้าวไม่ใช่มิเคล่าแล้ววะใครก็ใครไม่ใครก็ใคร
นี่โดนวับ